ปะเละปะเละเปียและ ปะเละปะเละเปียและ
ได้ยัง
อ๋อ ยังไงวะ
ฮะ อะไรไม่เอานะเกรงใจเหรออะไรไม่เอานะเกรงใจเหรอ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะลูเทอร์ค่ะ
อีจ้ะ
นุกค่ะ
มาครับ
เหมือนดิสนีย์ขับไอ้
ดิสนีย์ขับจริง
คุณครับ
เมจ้ะ
บีบาลาค่ะ
พิมพ์ครับผม
สำหรับ challenge วันนี้ก็คือมันเป็นคอมเมนต์ที่หลาย ๆ คนเมนต์มาว่าอยากให้ทำแบบทายเพลง K-POP ต้องบอกว่าเราเคยทำ challenge นี้แล้วทีหนึ่งเนาะเออ
ใช่
บิ๊กแบงอ่ะ
ไม่ฮุกมันไม่ถึงฮุกไงมันยังไม่ถึงฮุกไงอ๋อมันคือ twenty one นี่แหละแต่เพลงอะไรวะ
ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นเพลงรุ่นเรารุ่นพี่เนี่ยแหละเออมันค่อนข้างเก่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขามาดูเขาก็จะแบบอยากให้ทำเคป๊อปยุคปัจจุบันบ้างอะไรอย่างงี้ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกก่อนออกตัวก่อนเลยว่าพวกเราก็คือ
ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังแล้ว
ไม่งั้นจะทำให้ตั้งนานแล้วอ่าแต่ก็แต่ก็พอผ่านหูผ่านตามมาบ้างถามหน่อยว่าวงสุดท้ายศิลปิน K-POP นะที่เราฟังอ่ะคือใคร
ผมชอบ TWICE กับ ITZY
ของหนู โฟร์ Minute
เซเว่นหรือ Rain เป็นต้น
BLACKPINK BLACKPINK
ก็ถือว่าใหม่ยังมีความใหม่กันอยู่เนาะ
EXO
BTS ช่วงต้นๆเลย
red velvet
โดบังชินกีโดบังชินกีบอกเลยว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้คือแคสซิโอเปียตัวจริงค่ะ วงใหม่ก็คือ ITZY ที่พี่ปุ่นทำมาให้ react
เคยได้ยินตุ้งตุ้งตุ้ง
รู้จักเคยได้ยิน
เคยได้ยิน นี่นี่แหละ เคยได้ยิน นี่นี่แหละ
โอ้แสดงว่าต้องร้องเพลงเขาได้
ไม่ได้
สำหรับ challenge วันนี้เรามาเป็นทีมเนาะคราวนี้เราจะให้ช่วยกัน
โอ้พังโอ้พัง
แต่ก่อนเริ่มจะให้ในทีมเลือกสองตัว top ที่คิดว่ามีความรู้ฟังเพลงเกาหลีเยอะ
ก็ต้องเป็นเมย์กับบีอยู่แล้ว
แน่นอนแน่นอน
ก็ต้องเป็นผมกับพี่ปุ่น
อ่า
ไปไปกันมา เลือกแล้วค่ะ
ไม่ต้องประชุมแล้วค่ะเสร็จแล้วสองคนนี้เขาค่อนข้างฟังเยอะแล้วแบบตอนที่เราทำกันบ้านกันเรามีติวติวอะไรอย่างงี้เปิดเพลงมาปุ๊บตอบได้เลย
ใช่
อย่าพูดเยอะขอร้องไม่แล้วเป็นสองคนที่เข้าไปรอบ final ของครั้งที่แล้วด้วย
ไม่เชื่อจะทดลองให้ดู
เอามา
เพลงนี้คือเพลงอะไรนะนะนะ วันนี้บอกเลยค่ะอีกอีกทีมหนึ่งคือตุยแน่
คราวนี้เราจะไม่ได้มีกระดิ่งให้แย่งกันต่อแต่มันจะเป็นการใบ้ ใบ้เพลง อ่าเราจะมีทั้งหมดสองรอบรอบแรกจะเป็นการฟังเพลงแล้วให้ฮัมหรือร้องออกมาและรอบที่สองจะให้ทายเพลง K-POP จากท่าเต้น
ขอทำนองนะผมขอทำนองนะ
รอบที่ร้องห้ามเต้นเลยนะส่วนรอบที่เต้นห้ามร้อง
พี่ต้องร้องแล้วแหละมังต้องเต้น
สำหรับรอบแรกเราจะให้ทายเพลง K-POP จากการร้องของเพื่อนก็คือเราจะเปิดเพลงให้ฟังซึ่งเป็นท่อนที่พี่ตัดมาให้แล้วได้ยินอะไรร้องออกมาพยายามร้องออกมาเพลงอ่ะมันจะไม่ได้ใหม่ทั้งหมดมันจะเป็นแบบกลางเก่ากลางใหม่ปะปนกันไป
ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เออ
อย่าคาดหวังในตัวผมเยอะ
มั่นใจว่าตัวเองน่าจะใบดี
อ่า
แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามตอบได้ไหม
อุ้ย เราทีมเดียวกันเนอะเราทีมเดียวกัน พร้อมแล้ว เริ่มจ้ะ
ตั้ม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 
มันชื่อเพลงอะไรวะ รู้แล้วรู้แล้ว แต่นึกชื่อเพลงไม่ออกดำดำดำเลยเหรอ Red Velvet ปะ
ชื่อเพลงให้ถูกชื่อเพลงให้ถูก
มันชื่อเพลงอะไรวะไม่ใช่ดำดำดำหรอพี่
เกือบแล้วแต่ไม่ใช่
ดำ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 
ไม่ใช่เว้ย
ผ่านผ่านก่อนพี่
มา
ตั้ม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 
มันชื่อเพลงอะไรวะ
ตั้มตั้มตั้ม
เจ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 อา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 
เชน
อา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 
ของใคร
เชนพยา
โอเคถูกต้องไปค่ะ
เจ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 อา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 
<laughs>
บังทันได้ไหม
ถูกค่ะไปค่ะ
บังทันได้ไหม
ปะเละปะเละเปียและ ปะเละปะเละเปียและ ปะเละปะเละเปียและ
ปะเละปะเละ ใช่ปะวะ
ปะเละปะเละ
เละไปว่า
เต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 
คิกอิท NCT
ปะเละปะเละเพียนไลเอ้ยจะจบที่จมปะเละปะเละเอ้ยจะจบที่จมปะเละปะเละ
อะไรอ่ะผ่านไหม ผ่านผ่านพี่อีฟติ้วผ่านไปไปปะเละปะเละเพียไรเด้ ปะเละปะเละเพียไร
บอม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 
Whistle BLACKPINK
ถูกค่ะไป
Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
เออเออยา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 เออเออยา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 โอป้าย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 าโอป้า What is love TWICE เหรอ
อ้อยอ้อยแม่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 คือ사랑 my love
My love TWICE มันชื่อเพลงอะไรวะ
사랑이 내 그래 내 사랑이 my love
พี่ฮิมช่วยหน่อย
โอพังโอพัง
사랑이 my love ผ่านก่อนผ่านก่อนพี่
TWICE มันชื่อเพลงอะไรวะ
사랑이 내 그래 내 사랑이 my love
แบบโอ้ยแบบโอ้ยเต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 
ทำไมยากจังเลยเนี่ย ผ่านไหม
ผ่านเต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 มาเตมาเตมาฮิริโซเตเม เฟียต้าอ่าไอจวัน
ถูกค่ะหมดเวลา
ฮิริโซเตเม เฟียต้า
ชื่อดำดำสองพยางค์ ได้ไปทั้งหมดห้าเพลง พอใจในผลงานไหมสำหรับ
พอใจมาก
สำหรับหนูเพราะมันเกินกว่าที่คาดไว้
คาใจเลยรู้ไหมดำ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 
เอาเป็นว่าเดือนนี้อย่าซื้อหวย
ฝากอะไรบอกมาร์กไหม
มาร์ค โตโต้โตโต้
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ดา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  ดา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  ดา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  ดา ดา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  ดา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  ดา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 
โอเควงผู้ชาย
ดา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  ดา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 
EXO โอ้ย
ดาดา
โอ้ย แป๊บนึง
เออเนี่ย
โอ้ยชื่อเพลงอยู่นี่แหละ Love Shot Love Shot
ผิด
โอ้ผ่าน
ดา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  ดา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  ดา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 
ป้าป้าก็มาขึ้นมาเจเย่ ป้าป้าก็มา
Red Velvet อ่า
อ่ารู้ใช่ไหม
เออ Red Velvet อะไรวะ
ป้าป้าก็มา
โอ้ยโอ้ยเต้นเลยชื่อเพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะ Red Velvet อ่ะ
เออ ป้าป้า ป้าป้าก็มา ป้าป้าก็มา
แล้วเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา
Twenty one twenty one
ได้ยัง
ชื่อเพลงอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Twenty one Boombayah ไม่ใช่ twenty one เอ่อ twenty one เอ่อเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ twenty one เอ่อ BLACKPINK Boombayah ไม่ใช่
BLACKPINK ถูกแต่ไม่ใช่ Boombayah
BLACKPINK แป๊บนึงนะรู้แล้วรู้แล้ว BLACKPINK อ่าโอ้ย
ไหม
เวโจเวโจเวโจเฮเวโจเวโจเวโจเฮ เอโจเฮ เวโจเวโจเวโจ เอโจเฮ เอโจเฮ แอนโทเนียอาปาเฮ เจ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 
ผ่าน
ไม่ยากผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
เอโจเฮ เวโจเวโจเวโจ
โอ้โห อ่ะพี่ อ่ะพี่ อุ้ยยากอ่ะ
จริง
นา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  อุ้ยยากอ่ะ นานาโอ้โหเฮียยากมากเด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  เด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 
เดเดเด เดเดเด like it I'm twenty-five ของ ไอ ยู They like it I'm twenty-five เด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  twenty อ่า eighty twenty twenty-three twenty-four twenty-five ไอหาชื่ออะไรวะโอ้โหผมผิดหวังในตัวเองมากเลยเนี่ยผม
ผ่านไหมผ่านไหมเอาหมดเวลาหมดเวลา
นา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  อุ้ยยากอ่ะ นานา โอ้โหเฮียยากมาก
เอาโอเคถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรอบแรก
เอาปี๊บไหมปี๊บรับปี๊บสักใบไหม
คือบอกเลยว่าเพลงคุ้นทุกเพลงแต่ปกติแล้วผมเปิดแล้วมันเป็น run เป็น playlist แล้วเราไม่ได้ดูชื่อเพลง
เราไม่ได้ดู เอ็ม วี ไม่ได้ประกอบกับภาพ
ใช่
โอเค
ความหวังสุดท้ายจ้ะ
สำหรับรอบสุดท้าย เดี๋ยวจะเปิดภาพ เอ็ม วี ให้ดู ซึ่งจะตัดตอนมาให้ ให้เต้นจากภาพที่เห็น เราจะไม่ให้ฟังเสียงด้วย
เป็นภาพ เอ็ม วี ด้วย
เป็นภาพ เอ็ม วี
ไม่ไม่ใช่ dance
ไม่ใช่ dance practice คราวนี้ไม่ต้องสลับกันให้ช่วยกัน
เออถ้าน้องเต้นไม่ดีก็ผลักมันออกไป
ไม่ไม่ต้องมั่นใจแค่ไหนเป็นยังไงมีกลยุทธ์อะไรบ้างที่เราจะงัดคะแนนเขากลับขึ้นมา
กลยุทธ์ที่พี่ปุ่น brief บีเมื่อกี้ก็คืออย่าเติมท่า
อย่าฟ้อนอย่าลำให้มาก
ตื่นเต้นจังเลย
น้องหนูเขาพูดอย่างนี้แล้วค่ะจริงๆแล้วข้างในเขาพร้อมมาก
อาถามมาก่อนว่ามั่นใจไหม
ห้าสิบห้าสิบอ่ะผมว่าผมอาจจะได้สักครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งเอาแล้วเราสองคนนะมั่นใจน้องแค่ไหน
ร้อย
มากจะมั่นใจในการเต้นของตัวเองแค่ไหน
ร้อย
ล้านโอ้โหกลัวมากเออเต้นพร้อมกันเหมือนเดิม
ไม่ต้องมองพี่
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเพลงแรกเริ่มจ้ะ
อะไรวะ
ฮะ
มึงหันมาหากูสิมึงหันมาหากูสิ
เต้นหากันเหรอเอ้ยไอเนี่ยเอ่อซันมี featuring กับเอ่อใครวะเพลงใหม่อะเพลงใหม่อะเพลงใหม่อะไอเหี้ยเพลงใหม่ชื่ออะไรวะซันมีกับลุงผักอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเนี่ย
เพลงอะไรอะ
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เต้นหันหน้าหากันด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมกูไม่รู้เลยกูไม่รู้เลย
ผ่านไหมพี่ปุ่นผ่านไหม
ถ้าไม่รู้ผ่านเลยไม่รู้แล้วแหละ
อ่ะผ่านผ่าน
โอ้โห
ฮะ
ฮะ ฮะ อ๋อ ยังไงวะ
ฮะ อะไรไม่เอานะเกรงใจเหรออะไรไม่เอานะเกรงใจเหรอ ฮะ ฮะ
พี่ฝน
อะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อ๋ออะไรอะเทียร่าเหรอ
ใช่ ก็เต้นได้ ก็เต้นได้ เนี่ยที่มันอย่างเงี้ย
อ๋อ four minute hot tissue ป่ะ
ไม่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
สะบัดผมด้วยเหรอ
เนี่ย
มันกูเต้นไม่เหมือนใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่างงี้ฮะอย่างงี้ปั๊บปั๊บแล้วก็
ใช่
ปั๊บปั๊บแล้วก็หมุนมาปั๊บ แล้วก็
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้โห ขอมาอีกแล้วหนึ่งพี่ใบ
อะไรวะ
ขอมาอีกแล้วหนึ่งพี่ใบ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มาแล้ว
อิจี Wannabe
เออนี่นี่ไม่เออนี่ชอบไม่ mirror อะ
ปากมันมาเลย ปากมันมาแล้ว ปากมันมาเลย ปากมันมาแล้ว
โซโลเจนนี่
เออเจนนี่
เราไม่เอาท่อนนี้มาด้วยนะร้ายนะ
มาเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
ท่าไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมีแค่นี้เลยเหรอ
เอออุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
เอาลงไปนอนปะล่ะ
อ๋อเออเออ แล้วก็มีด้านอย่างนี้ด้านอย่างนี้นะด้านอย่างนี้ด้านอย่างนี้ อย่างเงี้ย
ไอศครีม BLACKPINK ไอศครีม BLACKPINK
ไม่ใช่
มีลงไปนอนด้วยเหรอ
นี่อันนี้อ๋อ
อ๋อ Miss A เอ่อ Good Good Girl Bad Girl
ชื่อเพลงผิดชื่อเพลง
Bad Bad Girl Good Girl
ฮะ เฮ้ย
มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
อัพ อะไรอ่ะ อะไรวะ
ไอ้ยี่
อยากมาก
เฮ้ย ไม่แล้วมันเต้นไม่ปฏิปต่อกันเลยงง อะไรวะ Hands up ทู พี เอ็ม
อืม อืม
เอาเอาเอาใกล้แล้ว
ไอศครีมไอศครีมอะไรวะไอศครีมของใครอะ red velvet red velvet ไม่ใช่อะไรอะไอศครีม featuring กับเอ่อไอศครีม featuring กับเอ่อไอ้ BLACKPINK แล้วก็ featuring เซเลน่าโกเมซ
Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
อ๋ออืมอ๋ออืม โอ้โห มึงไปแถววะมึงไปแถววะ
อะไรวะ เป็น The Avengers เลยกูงงมากเป็น The Avengers เลยกูงงมาก เอ้ยหู EXO คือเดอะวู
안 해본 스타일로 저 큰 보름다리 지기 전에 해치워라.
มาเลยมาเลย
อะไรวะ อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณคุณน่ะเดี๋ยว อะไรแล้วมันมันมีท่านี้เราไม่คุ้นแล้วอะไรแล้วมันมันมีท่านี้เราไม่คุ้นแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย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  เสียเนเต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 ไอ อ่ะ Girl Generation อ่า อ่า ไอ ไอ
그래요 난 널 사랑해 언제나 믿어 꿈도 열정도 다 주고 싶어 난 그대 소원을 이뤄주고 싶은
มามาแล้ว
เต้นสิ
โอ้โห
ฮะ เฮ้ย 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 พี่เต้นอะไรของพี่
เต้นเหมือนกันก่อนเปล่าสองคน
เปลี่ยน
내 맘이 열리게 두드려줘 세게 쿵쿵 다시 한번 쿵쿵 Baby 난난난난 knock on my door.
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด
ไอ้ อะไรวะไอ้ไอ้ ไอ้ อะไรวะไอ้นี่คืออะไร
เปลี่ยน
멈추지를 못해 You're gonna stay. 그러니 한 번 더 그러니 한 번 더
หมดแล้วจ้า
งงมากไม่อันนี้คืออะไร
เราเคย react ไป ท่าเนี้ยเราเคย react ไป
More and More เหรออะไร
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอเค อ่าถามหน่อยว่าเมื่อกี้ตอนรอบที่เป็นไทยท่าเต้นนุกดูอยู่เอาใจช่วยแบบสงบเสงี่ยมอยู่ข้างหลังกล้อง เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
กูเต้นดีกูเต้นดี
อะไรแล้วมันมันมีท่านี้เราไม่คุ้นแล้ว
เข้าใจมาที่มาบอกว่าดูสองคนแล้วสับสนเพราะขนาดนั่งอยู่ตรงนั้นอะยังมีความงงเลยพอคนนึงมาปุ๊บแล้วไปดูอีกคนนึงปุ๊บเอ๊ะสรุปเพลงไหนกัน
เหมือนคนละเพลงกันเหมือนมาคนละแบบม้วนคนละเทปม้วนคนละเทป
เพื่อนทำดีที่สุดแล้ว
จริง
อ่าถามหน่อยว่า challenge นี้รู้สึกว่ามันยากง่ายไงบ้าง
รู้สึกว่ารูเทอร์ต้องไปฝึกท่าเต้นก่อน เราเล่นเราเล่น
มันก็พยายามนะก็พยายาม
พยายามแล้ว
แต่อาจจะเหมือนคนละเพลง รอบร้องกับรอบเต้นอันไหนยากกว่ากัน
นี่ว่าเต้นมันดูมีอนาคตกว่ายังไงไม่รู้ ร้องอ่ะมันถ้าเพลงที่ง่ายเรารู้ด้วยเราก็จะร้องได้ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักเลย มันก็คือต้องมานั่งแบบแล้วเพลงมันรันไปเรื่อยๆมันก็คือต้องหาจังหวะเองว่ากูจะร้องท่อนไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใบ
ใบใบใช่ปะเต้น
เต้นยาก
ว่า
มันไม่มีเพลงให้ฟังด้วย
เราต้องคิดจังหวะทำนองขึ้นมาเองในหัวแล้วถ้าเพลงไหนเราไม่เคยฟัง เราทำได้แค่แบบ
ทำท่าตาม
ยากยากพอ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 ทายท่าเต้นแล้วมันไปคิดถึงท่าเต้นที่เป็นท่าเต้นจริง
อ่ะของฮิม
ผมอะคุ้นทุกเพลงแต่เราไม่ได้อ่านชื่อเพลงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามัน
นึกไม่ออก
เออนึกไม่ออก
อ้าวแต่ถามว่าเราสนุกไหมได้ออกแรง
สนุกสนุกสนุกดีสนุกดี
เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ถนัดเกาหลียุคใหม่เท่าไหร่
หนักมากจริงเมื่อคืนถึงประมาณตีสาม
โอ้โห
ทำการบ้านน่ะเหรอ
เล่นเกม ก็เข้าใจว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนอาจจะเริ่มกลับไปเรียนแบบทำงานปกติแล้ว ก็อาจจะไม่ได้แบบมีเวลาให้พวกเราเหมือนเดิม แต่อยากจะบอกพวกเรารออยู่ตรงนี้เสมอคิดถึงทุกคนมากอยากให้ทุกคนแบบกลับกลับมาเล่นกลับมาพูดคุยกับเราเยอะ ๆ เนาะ
ใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์หรือกดแล้วก็ไปบอกคนอื่นให้มากดได้เพื่อนๆแฟนๆป้าๆนาๆนะคะ
แต่กดไลค์เสร็จแล้วมันยังไม่จบนะจ๊ะ กดแชร์ต่อจ้าแชร์ไปให้แบบรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันต่อ
แต่ถึงกดไลค์กดแชร์แล้วไม่กด Subscribe ก็ไม่ได้นะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
ก็ต้อง
และ
ต้องติดดาวแล้ว
ก็ต้อง
และ
ต้องติดดาวแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้แบบว่า พอโพสต์ปุ๊บเด้งปั๊บเลย
เรามีทั้ง
Facebook YouTube
ไอ จี Twitter
TikTok
โอ้ยก็หมดแล้ว
เข้าใจแหละพอเวลามันจับเวลาแล้วมันลนใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างตอนปุ่นนั่งอยู่ข้างหลังก็ถ่ายได้แบบ
ใช่ใช่
มันกดดัน เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันโดนกดดันด้วยการด้วยเวลาแล้วก็ทุกอย่างมันจับจ้องที่เราแล้วเราต้องแบบเขียนคำตอบต่อไปให้ได้ไง
พอดูอยู่หลังกล้องมันง่ายกว่าใช่ป่ะ
ใช่คือเหมือนแบบสมองมันมันมันต้องเร็วมากๆมันแล้วปากมันแบบมันไม่ทัน
การประมวลผลสติทุกอย่าง
บางทีแบบคิดจะตอบอีกอันดึงแต่พูดอีกอันดึงออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเพลงผู้ชายรู้น่าจะถนัดกว่าด้วย
ไอเตอร์ก็ถนัด ดิงดิงดองดิ
ลิงลิงดองลิงลิงดองลิงดิกะลิงดิกะลิงดิกะลิงลิงลิงดองลิงลิงดองลิงดิกะลิงดิกะลิงดิกะลิงลิงลิงดองลิงลิงดองลิงดิกะลิงดิกะลิงดิกะลิงลิงลิงลองลิงลิงดองลิงดิกะลิงดิกะลิงดิกะลิง